นาคอยู่ไหน
เดี๋ยวดูวิธีการพับใบเลื่อย
ไม่ใช่ มันต้อง
ฮะ
นี่นะจากใบเลื่อยอย่างนี้นะครับ
มันต้องจับแล้วบิดเข้าหากัน
อาจารย์
ใหญ่ๆอย่าง
เออ
ให้คนพับ
นี้นะครับ
จับแล้วบิดเข้าหากัน
เลื่อยไม่มีใครพับเป็น
ปึ๊บ
คอยดูนะวิธีการพับใบเลื่อย
พับไม่เป็น
พับเลื่อย
พับยังไงอะ
ฮะพับยังไง
เหมือนพับเต็นท์ไหม
ฮะ
ใช่คล้ายๆกันเนี่ย
คล้ายๆพับเต็นท์เหรอ
เออคล้ายๆกับเต้นเนี่ย
พลิกไงว่าลืมแล้ว
มันบิดข้อมือหน่อยเดียวเองปึ๊บ
ใช่เปล่า มันจะไอ้นี่ป่ะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนาคมานาคพับเป็นน่ะนาคเขาม้วนน่ะนะ
อันไหนวะ
อืม
อันนู้นนั่นเก่าเขาม้วนอยู่น่ะ
เฮ้ยผมก็ลืมแล้วผมก็ม้วนอยู่
โอ้ นี่นี่มีอีกวง อันนี้อันนี้พับไว้แล้ว นี่นะท่านผู้ชม นี่นะครับอันนี้คือพับพับแล้วนะ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวรอ เดี๋ยวต้องมีคนพับเป็น
นึกไม่ออก
โอ้ยัง
ต้องเหยียบไว้ไม่ใช่หรือ
เอาไง เอาไงช่าง
นึกไม่ออกเดี๋ยว
<laughs> เออนะ เออ
อันตรายเหมือนกันเลยน่ะ
บาดคออีก
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่บอกว่า
เออ
ไม่ใช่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 มันไม่ใช่ท่านี้มันบุ๊บเข้าไปโค้งเข้าหากันบุ๊บ
หึ มันไม่ใช่ไง
เออไม่ใช่ไม่ใช่ท่านี้
เกือบได้แล้วนั่นน่ะเนาะ
ไม่ใช่ท่านี้แล้วมันเป็นท่าไหน
ไม่ใช่ท่านี้
หึ
เห็นนาคออกม้วนอยู่นั่นน่ะปึ๊บเดียว
อืม
ไม่ใช่ผม
มันบิดข้อมือหน่อยเดียวเอง
ฮะ
มันบิดข้อมือหน่อยเดียวเองทำเราจะทำทำ
มันบิดเข้าหากันปุ๊บ
เออ
มันก็ต้อง นี่มันก็ต้องม้วน
อืม ได้ไหม
หรือทำได้ทีเดียวเปล่า
<laughs>
เอาพับเรื่อยเฮ้ยพับไงว่าลืมแล้ว
อ้าว
ทำได้ทีเดียวปะนะ
อ่าเดี๋ยวมีคนมาพับเป็นนะครับ
ฮะ บิดมันใส่พานเนี่ยนะ
บิดเหมือนสายพาน
เออ ก็ไม่ก็ใช่เปล่า
ระวังนะ
ฮะ ใช่เปล่า
บิดไปเลยบิดแล้วก็พับไปทีเนี่ย
บิดอย่างนี้
ระวังนั่นน่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
นั่นน่ะมันเข้าแล้ว
แล้วก็
เออ
แล้วก็อันนี้ก็บิด เดี๋ยว
บิดไงจ้ะนะงั้นแหละก็
ใช่เปล่า
<laughs> ดิดดิดแต่ตาแตกอีก เอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังดีดดีนะ
อือหือโอ้โหโอ้
นี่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 
ยเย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 ย
เออใช่ที่ไหนเล่า
อ่าไม่ได้
ไอ้บิดยังไง ฮะ
<laughs>
ไอ้นี่ไอ้นี่กินกันได้เลยนะเนาะ ฮะ
เออ
เออสายพานไม่มีฟันนะ
อาจารย์ สะพานเด็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สายพานไม่มีฟันอ่ะ
ไม่ได้
อืม ท่านี้
ไอ้นั่นก็ม้วนปีหน้าเหมือนม้วนมันสะพานเลย
นี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
จับบิดบิดแกมันเส้นใหญ่
ตาบอกให้ถอน ไปแบบเปิดทาง
ให้โกนหนวดออกขึ้นมา
ที ทีผมกวน
อย่างนี้มันก็ไม่ได้เนี่ย
ตาก็ไม่ดู
นี่ก็ไม่ได้
มันก็เป็นเลขแปด
เออมันเป็นเลขแปดมันไม่ม้วนเข้าเหมือนอันนั้นอ่ะ
โกนหนวดโกนเขา
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นเลขแปด
เวลาดูนะ
ฮะ อะไรนะ
ม้วนเหมือนสายพานเลย
เฮ้ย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 
หาเรื่องอีก
อืม
หันเลือกหันเหลา
หาเรื่องหาหลัก
ไม่เอาด้วยผมเด้อไง ไม่เอาด้วยผม
ว่าบิดยังไงลองให้บิดดิ
เอา
อ่ะลองบิดดิ
บิดบิดให้มันเป็นเลขแปดก่อนนะ
เออ
เป็นยังไง
อ่ะลองดิบิดดิ
เอาทำให้มันเป็นเลขแปด
เออบิดเป็นเลขแปดอ่ะ
เออ
มันก็จะเป็นเลขแปด
นั่นแหละแล้วก็
มันไม่เป็นวงกลม
หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวตัวโน้นทบมานั่นแหละ
เข้าแล้วนะ เออเวิร์บเออก็น่ะได้แล้วนะ
เห็นไหม เออ
หากันแล้วนะเออจบ
เออทำไมมันง่ายยังวะ
เออเอาตีนออกเอาเอาตัวนั้นไว้บนเออ
ฮะ เออได้ไหมได้ไหม
ได้ปะดีดปะ
อย่าปล่อยได้อย่าปล่อยนะจับไว้จับไว้
เออเอาหาอะไรมามัด
โอ้
เออ
แค่นี้
ตายตาย
โอ้ง่ายมาก
เอ อ
หมู
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
โอ้
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เฮ้ย
เฮ้ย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 
อันตรายอันตรายอันน่ะอันน่ะเฮ้ย
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เอ้ยนี่
เออ เออได้ว่ะเออเอาใหม่
เอา พับใหม่
เอาใหม่
พับใหม่ ลืมแล้วได้รอบเดียว
เฮ้ย ยังไงวะ อ่า
อ๋อ
เออแจ๊
เออง่ายจังวะ สุดยอด เออโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว